ว่ากันว่าการสร้างชุมชนให้สุขภาพดีเนี่ยนะคะ มันเหมือนกับการเป็นสถาปนิกที่ออกแบบตึกเลย คือถ้าพิมพ์เขียวมันไม่ชัดตั้งแต่แรก สิ่งที่เราสร้างขึ้นมาก็อาจจะไม่ตอบโจทย์ หรืออาจจะพังลงมาเลยก็ได้ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันเรื่องการร่างพิมพ์เขียวที่ว่านี้แหละค่ะ ซึ่งก็คือการระบุปัญหาของชุมชนให้เจอ
ใช่เลยครับ เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมากเลยนะ แล้วพิมพ์เขียวที่ผิดพลาดเนี่ย มันอันตรายกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะครับ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องการวางแผน แต่มันคือเข็มทิศที่เราจะใช้จัดสรรทรัพยากรที่มีจำกัด ถ้าเราเริ่มผิด ปักหมุดปัญหาผิดจุดเนี่ย ทรัพยากรทั้งหมดที่ลงไปก็อาจจะ สูญเปล่าได้เลยครับ
ฟังดูคำว่าสถาปนิกชุมชนนี่ เป็นงานที่ใหญ่มากเลยนะคะ เหมือนคนคนเดียวต้องทำทุกอย่างเลยเหรอคะ มันเป็นไปได้จริงเหรอ
ใส่เสื้อกาวน์ นั่งวิเคราะห์ตัวเลขในห้องแลบ แต่จริง ๆ แล้วนั่นเป็นแค่ส่วนเดียวเองครับ บทบาทที่สำคัญกว่าคือการเป็นเหมือนนักการทูตที่คอยประสานงานเชื่อมทุกคนเข้าด้วยกัน แล้วก็เป็นเหมือนนักเล่าเรื่องด้วยซ้ำไป คือต้องย่อยข้อมูลยากๆให้ชาวบ้าน หรืออบตเข้าใจได้ง่าย ๆ
โอเค พอจะเห็นภาพแล้วค่ะ งั้นสมมุติว่าเราเป็นสถาปนิกที่ต้องไปดูแลชุมชนบางปลาร้อย เราจะเริ่มร่างพิมพ์เขียวแผ่นแรกของเรายังไงดีคะ
ดีเลยครับ ที่บางปลาร้อยเนี่ย เราจะเริ่มเหมือนการสืบสวนคดีเลย อย่างแรกคือการรวบรวมข้อมูลบนโต๊ะก่อน หรือที่เรียกว่าข้อมูลทุติยภูมิ ก็คือไปดูแฟ้มคดีเก่าๆ รายงานสุขภาพของโรงพยาบาลในพื้นที่ย้อนหลังสัก 5 ปี เพื่อจะดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง หรือ the what's ครับ
อ๋อ เหมือนเราไปดูสถิติก่อนเลยว่ามีใครป่วยเป็นอะไรเยอะเป็นพิเศษหรือเปล่า
ถูกต้องครับ พอเราเห็นตัวเลขคร่าวๆแล้วเนี่ย ขั้นต่อไปคือการลงพื้นที่ หรือหาข้อมูลปฐมภูมิ อันนี้คือการไปคุยกับพยานในที่เกิดเหตุเลยครับ ไปสัมภาษณ์ชาวบ้าน จัดวงคุยเล็ก ๆ เพื่อให้เข้าใจว่าทำไมมันถึงเกิดขึ้นหรือ the why ทำไมคนถึงกินแบบนั้นทำไมถึงไม่ค่อยออกกำลังกายกัน
โอเคค่ะ ตอนนี้สถาปนิกของเรามีข้อมูลเต็มมือไปหมดเลย ทั้งตัวเลข ทั้งคำสัมภาษณ์ มันยังดูยุ่งเหยิงไปหมดเลย เราจะเริ่มจับต้นชนปลายกับมันยังไงดีคะ
เราต้องเริ่มจัดระเบียบมันก่อนครับ คล้ายๆ กับการจัดบ้านเลย คือแยกของที่เหมือนกันไว้ด้วยกัน จากนั้นก็เริ่มมองหา pattern ง่ายๆ เช่น เอ๊ะปัญหานี้มันเยอะขึ้นทุกปีหรือเปล่านะ หรือว่าชุมชนเราแย่กว่าค่าเฉลี่ยของประเทศไหม นี่คือการทำให้ข้อมูลดิบๆ กลายเป็นเรื่องราวที่พอจะมองเห็นภาพครับ
เหมือนสถาปนิกได้แบบแปลนพื้นกับรายงานสำรวจดินมาแล้ว ก็ต้องเอามาวิเคราะห์เพื่อหาว่าควรจะตอกเสาเข็มตรงไหนใช่ไหมคะ แล้วพอเห็นภาพแล้วเราจะสรุปมันออกมายังไงให้คมที่สุดล่ะคะ
เราจะสรุปมันออกมาเป็นประโยคปัญหาแค่ประโยคเดียวเลยครับ แต่ต้องตอบคำถามสำคัญให้ครบนะ อย่างที่บางปลาร้อย เราอาจจะสรุปได้ว่า ใครคือกลุ่มผู้ใหญ่อายุ 35 ปีขึ้นไป เป็นอะไร คือมีอัตราป่วยโรคเบาหวาน แล้วก็ความดันโลหิตสูง มากแค่ไหนก็คือเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เมื่อไหร่คือในช่วง 5 ปีที่ผ่านมา และทำไมก็อาจจะเพราะพฤติกรรมการบริโภคอาหารหวานมันเค็มจัด แล้วก็ขาดการออกกำลังกาย
โห พอเอาทุกอย่างมารวมกันในประโยคเดียวแบบนี้ มันชัดมากเลยนะคะ เห็นทั้งกลุ่มเป้าหมาย เห็นทั้งปัญหา แล้วก็สาเหตุเบื้องต้นด้วย แล้วแบบนี้มันมีกับดักอะไรที่สถาปนิกมือใหม่มักจะเผลอไปเหยียบไหมคะ
มี 2 ข้อที่เจอบ่อยมากครับ ข้อแรกเลยนะ คือระบุสาเหตุมาเป็นปัญหา เช่น ไปเขียนในพิมพ์เขียวว่า ปัญหาคือชาวบ้านขาดความรู้ แบบนี้มันกว้างไปครับ แล้วก็ยังไม่เห็นผลลัพธ์ทางสุขภาพที่ชัดเจน เราต้องโฟกัสที่ผลลัพธ์ เช่น ภาวะโรคอ้วนในเด็ก
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือต้องระบุที่ปลายทาง ไม่ใช่ระหว่างทาง
ใช่ครับ กับข้อ 2 คือ ระบุไม่คมชัด เช่น บอกว่าปัญหาคือโรคเรื้อรัง แบบนี้ก็เหมือนสถาปนิกบอกว่าจะสร้างอาคาร แต่ไม่บอกว่าเป็นบ้าน ตึกแถวหรือโรงงาน มันทำงานต่อไม่ได้ครับ ต้องเจาะจงไปเลย ว่าเป็นโรคความดันโลหิตสูง หรือโรคเบาหวาน
สรุปก็คือการระบุปัญหาที่คมชัด แล้วก็มีข้อมูลรองรับเนี่ย ก็คือการสร้างพิมพ์เขียวที่แข็งแกร่งที่สุด ซึ่งจะนำไปสู่การออกแบบโครงการที่แก้ปัญหาได้ตรงจุดจริง ๆ
ถูกต้องครับ แต่ผมก็อยากจะทิ้งท้ายให้ไปคิดกันต่อนะครับว่า เวลาเราร่างพิมพ์เขียวเนี่ย เราควรมองแค่ตัวโรคซึ่งเป็นผลลัพธ์สุดท้าย หรือจริงๆ แล้วเราควรจะกำหนดปัญหาให้ครอบคลุมไปถึงปัจจัยเสี่ยงด้วย ปัจจัยเสี่ยงที่มันเป็นเหมือนรอยร้าวเล็ก ๆ ในโครงสร้างอะนะครับ เพื่อให้เราเห็นภาพรวมที่สมบูรณ์กว่าเดิมก่อนจะเริ่มลงมือก่อสร้าง